เปลวไฟถ้าคุณได้ยินเสียงเด็กร้องจากบ้านที่กำลังลุกไหม้ คุณจะกล้าเสี่ยงชีวิตวิ่งเข้าไปช่วยหรือไม่ และถ้าเด็กคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา นี่คือเหตุการณ์จริงที่ทำให้ทหารหนุ่มต้องเผชิญหน้ากับความลับสุดสะเทือนใจ ความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีคือความลุ้นระทึก และตอนจบจะทำให้คุณขนลุกจนลืมหายใจ ก่อนฟังเรื่องนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง กระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลี้ลับและน่าติดตามแบบนี้อีกครับ ท้องฟ้าเริ่มมืดครึม กลิ่นควันไฟเริ่มลอยเข้ามาในอากาศ เสียงหวีดร้องของคนในหมู่บ้านดังแว่วอยู่ไกล ทหารหนุ่มชื่อว่าสมชายกำลังเดินตรวจพื้นที่ ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ปนตะโกนขอความช่วยเหลือ เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวใจของเขา สมชายวิ่งตรงไปยังบ้านหลังหนึ่ง ที่หลังคาและผนังบ้านลุกเป็นไฟ ความร้อนจากเปลวไฟแผดเผาผิวหนังของเขา แต่เขาไม่หยุดก้าว ประตูบ้านเปิดออก ควันหนาทึบจนแทบมองไม่เห็นอะไร เสียงเด็กร้องดังขึ้นจากชั้นสอง สมชายต้องปีนบันไดที่เริ่มสั่นไหว เปลวไฟกระโจนใส่เขา กลิ่นไหม้ของไม้และพลาสติกเข้าจมูกจนแทบสำลัก แต่สายตาเขามีเพียงเด็กน้อยที่ถูกขังอยู่ในห้อง สมชายโอบเด็กไว้ในอ้อมแขน เด็กตัวสั่นและร้องไห้ ความร้อนแผดเผา แต่สมชายยังคงวิ่งลงบันได ขาของเขาเกือบทรุดลงจากแรงความร้อน เมื่อพ้นประตูบ้าน เขาวางเด็กลงบนพื้นปลอดภัย สายตาของสมชายมองกลับไปที่บ้านที่กำลังลุกเป็นไฟ หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เด็กน้อยกอดเขาแน่น น้ำตาไหลปนความกลัวและความโล่งใจ เสียงไซเรนรถดับเพลิงดังใกล้เข้ามา สมชายยังคงยืนมองเปลวไฟที่ทำลายทุกอย่างในพริบตา เขารู้สึกถึงความเหนื่อยล้า แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เพราะชีวิตของเด็กน้อยยังปลอดภัย แม้ว่าตัวเขาเองจะเสี่ยงทุกอย่าง สมชายพาเด็กน้อยออกมาจากกองเพลิง เขานั่งลงบนพื้นข้างถนน เด็กน้อยซบหน้าเข้าที่อกเขา ร่างกายเล็กๆสั่นสะท้านด้วยความกลัว ควันไฟยังลอยขึ้นในอากาศ สายลมพัดแรงพัดเศษไม้และเถ้าถ่านเข้าตาเขา เขาพยายามหายใจลึก ฮ่าฮ่า เพื่อให้สมองชัดเจน เด็กน้อยพูดเสียงเบา เขากลัวว่าบ้านจะลุกไหม้ทั้งหมู่บ้าน สมชายพยักหน้า มือยังโอบกอดเด็กแน่น เสียงรถดับเพลิงใกล้เข้ามา เจ้าหน้าที่ลงจากรถ พวกเขาวิ่งเข้ามาช่วยเหลือผู้ติดอยู่ในพื้นที่ สมชายปล่อยเด็กให้เจ้าหน้าที่ดูแล แต่สายตาเขายังมองกลับไปที่ซากบ้าน ทันใดนั้นเด็กน้อยชี้ไปที่ซากบ้าน น้ำตาไหลเป็นทาง สมชายมองตามสายตาเขา และเห็นเงาเล็กๆขยับอยู่ในซาก สมชายวิ่งกลับไปทันที เปลวไฟบางส่วนยังไม่ดับ เขาคุกเข่าลงในซากไม้และข้าวของที่ไม่เกรียม เด็กคนนั้นอยู่ในมุมหนึ่งของห้องที่พัง เขาโอบเด็กเอาไว้ เด็กตัวเล็กๆร้องไห้และสะอื้น ขณะที่สมชายพยายามปีนออกมา พื้นไม้แตกออกใต้เท้าเขา เขาตกลงไปบนพื้นข้างล่าง แต่ยังคงจับเด็กแน่น หัวใจเขาเต้นแรงเกินจะนับ ร่างกายเหมือนจะหมดแรง แต่เขารู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงตัวเขาและเด็กขึ้น สมชายลุกขึ้น และเดินออกมาจากบ้านที่ลุกไหม้อย่างระทึก ทันใดนั้นเขาสังเกตว่าเด็กน้อยเงยหน้ามองเขา ดวงตาเด็กเต็มไปด้วยความลึกลับ เด็กน้อยกระซิบเบา อย่าให้ใครเห็นสิ่งที่ฉันเห็น สมชายขมวดคิ้ว เขาไม่เข้าใจ เด็กน้อยชี้ไปที่กองเพลิง และพูดว่า มีใครบางคนอยู่ข้างใน เขาไม่ได้ไปไหน สมชายรู้สึกหนาววาบ แต่เปลวไฟยังคุโชนอยู่ เขาเข้าไปอีกครั้ง คราวนี้ความมืดกลืนทุกอย่าง เสียงแตกและไม้ล้มดังรอบตัว เขาพบประตูที่ดูเหมือนจะนำไปสู่ชั้นใต้ดิน เด็กน้อยจับมือเขาแน่น แต่สมชายรู้สึกถึงแรงบางอย่างในบ้าน เหมือนมีใครกำลังจับตามอง เขาเปิดประตู ควันไฟหนาทึบจนมองแทบไม่เห็น ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้น เด็กน้อยสะดุ้ง สมชายก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวัง ในความมืดเขาเห็นเงาคนสูงใหญ่ แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยไหม้ สมชายรู้สึกใจสั่น เด็กน้อยกอดเขาแน่น เงาคนนั้นยกมือขึ้น แต่ไม่ได้เข้ามาใกล้ เสียงแหบพร่าเอ่ย เจ้าช่วยฉันได้ไหม สมชายตะลึง เด็กน้อยกดมือเขาไว้ น้ำตาไหลเป็นทาง เขาเป็นคนดี เขาติดอยู่ สมชายใจเต้นแรง เขาเริ่มคลำหาทางเข้าห้องใต้ดิน ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเสียงไม้แตก และกลิ่นไม่ฉุนเข้าจมูก ทันใดนั้นพื้นใต้เท้าเขาเริ่มสั่น เขาต้องกระโดดข้ามช่องว่างเล็ก ฮ่าฮ่า เด็กน้อยร้องไห้ แต่สมชายจับมือแน่น เมื่อถึงชั้นล่าง เขาเห็นร่างคนถูกไฟคลุม แต่ตาของเขายังเปิดอยู่ เหมือนใครบางคนรอความช่วยเหลือ สมชายโอบร่างนั้นไว้ และดันขึ้นไปด้านบน ทุกก้าวเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่แรงใจเขาแข็งแกร่ง เมื่อพ้นประตู เด็กน้อยวิ่งไปกอดชายคนนั้น น้ำตาไหลพราก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงทันเวลา สมชายยืนมองบ้านที่ไม่เกรียม แต่จู่ๆเด็กน้อยเงยหน้ามองเขา แล้วพูดเบา คุณเห็นไหม เขามองเราอยู่ สมชายรู้สึกขนลุก เขาหันกลับไปบ้านที่ลุกโชน แต่ไม่เห็นใครอยู่ข้างใน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนแว่วมาจากความมืด เด็กน้อยจับมือเขาแน่น อย่าให้ใครรู้พวกเขายังอยู่ที่นี่ สมชายพยายามยิ้มให้เด็ก แต่ใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาไม่รู้ว่าใครอยู่ในบ้าน และพวกเขายังคงเฝ้ามองอยู่ ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้น แต่บ้านที่ไม่แล้วเหมือนซ่อนความลับ เด็กน้อยไม่ยอมปล่อยมือเขา และกอดแน่น สมชายรู้สึกเหมือนมีบางอย่างติดตามเขา ทุกครั้งที่หันไปมอง บ้านก็เหมือนมีชีวิต เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทำงานอย่างเต็มที่ แต่สมชายรู้ว่า ไม่ใช่ทุกสิ่งสามารถเห็นด้วยตาเปล่า เด็กน้อยพูดเสียงเบา อย่าเพิ่งไปไหน พวกเขายังอยู่ สมชายหัวใจเต้นแรง และรู้สึกถึงแรงบางอย่างเรียกเขา เด็กน้อยมองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความลึกลับ สมชายรู้ว่าเขาไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่เขารู้ว่า ชีวิตของเด็กน้อยและชายอีกคน ถูกช่วยเอาไว้เพราะเขากล้าหาญ แต่ความสงสัยยังคงอยู่ ใครอยู่ในบ้านจริง ฮ่าฮ่า และพวกเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ เด็กน้อยจับมือเขาแน่น อย่าลืม เขายังเฝ้าอยู่ สมชายมองซากบ้านอีกครั้ง และรู้ว่าชีวิตทุกชีวิตมีค่า แม้ว่าบางครั้งความจริงจะน่ากลัวเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการ เขาเดินกลับไปยังถนน เด็กน้อยวิ่งตามเขา ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง ในสายลมเช้า เขายังได้ยินเสียงหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เหมือนพวกเขายังคงอยู่ และคอยดูทุกการกระทำของเขา สมชายหันไปมองเด็กน้อย ดวงตาของเขายังคงมองเขาแน่น เราไม่เคยอยู่คนเดียวจริงๆ เด็กน้อยพูด สมชายพยักหน้า และรู้ว่า เหตุการณ์นี้จะฝังอยู่ในใจเขาตลอดไป เขายังไม่รู้ว่า ชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปอย่างไร และบ้านที่ไม่เกรียมจะเก็บความลับอะไรไว้ แต่สมชายรู้เพียงอย่างเดียว เขากล้าหาญเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด และเด็กน้อยเป็นสัญลักษณ์ของความหวังในความมืด สมชายเดินไปตามถนน เด็กน้อยเดินตามอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เสียงเท้าทั้งคู่กระทบพื้นปูน เหมือนทุกเสียงถูกกลืนไปในความเงียบ หมู่บ้านเริ่มกลับเข้าสู่ความสงบ แต่หัวใจของสมชายยังเต้นแรง เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองอยู่ เด็กน้อยหยุดกระทันหัน ชี้ไปที่ซากบ้าน คุณเห็นไหมไฟยังไม่ดับทั้งหมด สมชายมองตามสายตา เห็นแสงสีส้มอ่อนๆกระพริบอยู่ภายในซาก เหมือนใครบางคนยังมีชีวิตอยู่ เขาเข้าไปใกล้ แต่เด็กน้อยจับมือเขาไว้แน่น อย่าเข้าไปคนเดียว สมชายพยักหน้า หัวใจเต้นแรง เขาคลำหากำแพงบ้านที่ไม่เกรียม ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเสี่ยง ทันใดนั้น พื้นใต้เท้าเขาเกิดรอยแตก เขาล้มลงไปบนกองข้าวของที่ไม่เกรียม เด็กน้อยกรีดร้อง แต่เขาไม่ปล่อยมือเด็ก เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนแว่วมาจากใต้ซาก สมชายมองรอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาเห็นประตูเล็ก ฮ่าฮ่า ซ่อนอยู่ใต้ซากไม้ เด็กน้อยชี้ไป เขาอยู่ที่นั่น สมชายเปิดประตูอย่างระมัดระวัง ควันไฟลอยเข้าจมูกจนแสบ เขาเห็นร่างคนหนึ่งนั่งอยู่มุมห้อง ผมเผาเกรียมใบหน้ามีรอยแผลไหม้ เด็กน้อยพูดเบา เขาติดอยู่ที่นี่หลายชั่วโมงแล้ว สมชายยืนตัวแข็ง แต่เด็กน้อยจับมือเขาแน่น ช่วยเขาด้วย สมชายยกลำหาวิธีพาร่างนั้นออก ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเสียงไม้แตก หัวใจเต้นแรงเกินบรรยาย ทันใดนั้น ร่างนั้นลืมตาขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็มีแววความโล่งใจ สมชายโอบร่างนั้นไว้ และค่อยๆเดินออกจากบ้านที่ไม่เกรียม เด็กน้อยวิ่งมาช่วยจับมือร่างนั้น ทั้งสามคนออกมาพ้นประตู เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงทันเวลา ช่วยทั้งสามคนออกมา แต่ทันใดนั้น เด็กน้อยชี้ไปที่ซากบ้าน คุณเห็นไหม เขากำลังมองเราอยู่ สมชายหันไป เห็นเพียงกลุ่มควันและไฟเล็ก ฮ่าฮ่าแต่ใจเขารู้สึกถึงแรงบางอย่าง เหมือนบ้านยังมีชีวิต เขาหันไปมองเด็กน้อย ดวงตาของเด็กเต็มไปด้วยความลึกลับ เขาจะกลับมาเด็กน้อยพูดเบา สมชายขมวดคิ้ว แต่ก่อนจะถามอะไร เด็กน้อยก็วิ่งหายเข้าไปในหมู่บ้าน ปล่อยให้สมชายและชายอีกคนยืนมอง ลมพัดแรง เสียงควันไฟยังฉุนเข้าจมูก สมชายรู้สึกขนลุก และรู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่ธรรมดา ทุกก้าวที่เขาเดินออกจากซาก เหมือนมีสายตาตามติดเขา และเสียงหัวเราะแผ่วๆก็ยังคงดังอยู่ในความมืด ชายอีกคนหันไปถาม คุณคิดว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร สมชายตอบไม่ได้ เพราะใจเต็มไปด้วยความสงสัย เขาไม่เคยเห็นเด็กที่ตาเหมือนจะมองทะลุใจคน ทันใดนั้น เสียงประตูบ้านที่ไม่เกรียมเปิดปิดเบา ฮ่าฮ่าเหมือนใครบางคนเรียกเขาอยู่ สมชายชะงัก หัวใจเต้นแรงเกินกว่าที่จะควบคุม ชายอีกคนยืนตัวแข็ง แต่เด็กน้อยกลับปรากฏอยู่ข้างเขาอีกครั้ง ดวงตาเงยหน้ามองเขา คุณคิดว่าเราปลอดภัยแล้วหรือ สมชายสั่นศีรษะ และรู้ว่าทุกสิ่งยังไม่จบ ความเงียบกลืนทุกเสียงรอบตัว แต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความกล้า เด็กน้อยก้าวเข้าหาเขา มีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ สมชายก้มลงฟัง เด็กน้อยกระซิบ บ้านหลังนั้นไม่ใช่แค่ไฟที่ทำลายมัน บางอย่างยังคงอยู่ในนั้น และมันเฝ้ามองเรา สมชายกลืนน้ำลาย แต่ก่อนจะถามอะไร เด็กน้อยก็วิ่งหายไปอีกครั้ง เหมือนลมพัดพาเขาไป ลมพัดแรงกว่าเดิม และกลิ่นไม่ยังคงติดอยู่ในอากาศ สมชายหันกลับไปมองซากบ้าน เห็นไฟบางส่วนสว่างวูบวาบ เหมือนดวงตาของใครบางคนกำลังจ้องเขา เขาเข้าใกล้ซากอีกครั้ง แต่รู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงเขาไว้ ชายอีกคนพยายามจับมือเขา แต่สมชายปล่อยมือแล้วก้าวช้า ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะเบาๆดังแผ่ว เหมือนอยู่ใกล้เขามากขึ้น เด็กน้อยปรากฏตัวอีกครั้ง ยืนบนซากไม้ และยิ้มบาง ฮ่าฮ่า คุณเห็นไหม พวกเขายังอยู่ สมชายไม่พูด แต่รู้สึกถึงความกลัวและความสงสัย ทุกครั้งที่หันไปมอง ไฟและควันเหมือนมีชีวิต เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามา แต่สมชายรู้แล้วว่า สิ่งที่เขาเห็นไม่สามารถอธิบายได้ บ้านหลังนี้เก็บความลับมากมาย เด็กน้อยหันมามองเขา คุณทำถูกแล้วที่ช่วยเขา แต่คุณต้องจำไว้บางสิ่งไม่เคยตาย สมชายพยักหน้า หัวใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด และรู้ว่าเหตุการณ์นี้จะติดอยู่ในใจเขาตลอดไป สมชายยืนนิ่ง สายตาจ้องไปที่เด็กน้อย หัวใจเขาเต้นแรง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความกดดัน เด็กน้อยยังยืนบนซากไม้ รอยยิ้มบางๆไม่หายไปจากใบหน้า สายตาเต็มไปด้วยความลึกลับ สมชายรู้สึกขนลุก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังคงฉีดน้ำ เสียงดังสนั่นไปทั่วบริเวณ แต่ในหูของสมชาย กลับได้ยินเพียงเสียงหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เขาก้าวเข้าใกล้เด็กน้อย แต่ทันใดนั้น เด็กน้อยหายวับไป เหลือเพียงควันไฟหมุนวน สมชายหันมองรอบตัว ชายที่เขาช่วยออกมาเมื่อครู่ ยืนตัวสั่น สายตาจับจ้องไปที่ซากบ้าน คุณเห็นไหมชายคนนั้นถาม สมชายพยักหน้า ทั้งคู่ไม่พูดอะไรมากกว่านั้น เพราะความกลัวเกาะกินหัวใจ เสียงไม้แตกดังเปรี้ย ไฟลุกขึ้นอีกครั้ง แสงไฟสะท้อนในตาของสมชาย เหมือนเปลวไฟกำลังหายใจ เด็กน้อยโผล่มาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้อยู่ด้านหลังเขา เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู คุณควรไปจากที่นี่ สมชายสะดุ้งหันกลับ เด็กน้อยยืนอยู่จริง ดวงตาแดงก่ำเหมือนร้องไห้มาเนิ่นนาน แต่รอยยิ้มยังคงปรากฏ ทำไม สมชายถามเสียงสั่น เด็กน้อยเงียบไปชั่วครู่ ก่อนพูดเบา ฮ่าฮ่า เพราะเขายังไม่ปล่อยคุณไป ลมแรงพัดวูบ เปลวไฟลุกโหมอีกครั้ง เถ้าถ่านปลิวว่อนในอากาศ สมชายยกแขนขึ้นป้องหน้า เสียงดังมาจากใต้ซากบ้าน เหมือนมีใครทุบกำแพง เสียงนั้นถี่ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า จนเจ้าหน้าที่บางคนหันไปมอง สมชายก้าวเข้าใกล้ หัวใจเต้นแรง เด็กน้อยพยายามดึงแขนเขา แต่เขายังคงเดินต่อไป เสียงหัวเราะกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดเจน เหมือนอยู่ข้างหลังเขา สมชายหันกลับไป แต่ไม่มีใคร ชายอีกคนที่เขาช่วยออกมา ยืนตัวสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ เสียงนั้นฉันเคยได้ยินมาก่อน สมชายขมวดคิ้ว ที่ไหน ชายคนนั้นส่ายหน้า น้ำตาไหล ในบ้านทุกคืนก่อนเกิดไฟไหม้ สมชายตกใจ คุณหมายความว่าไฟครั้งนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ ชายคนนั้นก้มหน้า ฉันพยายามบอกใครต่อใคร แต่ไม่มีใครเชื่อ เด็กน้อยเอียงคอ สายตาจ้องตรงไปยังสมชาย เขาบอกแล้วใช่ไหม สมชายใจสั่น ใครบอก เด็กน้อยไม่ตอบ เพียงยกนิ้วชี้ไปที่กองไฟ และทันใดนั้น สมชายเห็นเงาดำเคลื่อนไหวภายใน เขาก้าวถอยหลัง ลมหายใจติดขัด แต่เงานั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ แม้ไฟยังโหมอยู่รอบ ฮ่าฮ่า เจ้าหน้าที่ดับเพลิงพยายามฉีดน้ำ แต่ไฟกลับไม่ดับ เหมือนเปลวไฟต่อต้านทุกสิ่ง เสียงหัวเราะดังขึ้นท่ามกลางควัน เด็กน้อยก้าวเข้ามาใกล้สมชาย จับมือเขาแน่น คุณช่วยฉันได้ แต่คุณต้องยอมเห็นความจริง สมชายส่ายหน้า แต่ร่างกายกลับไม่ขยับ เขาถูกแรงบางอย่างตรึงไว้ เหมือนหายใจในอากาศที่หนักอึ้ง เด็กน้อยกระซิบ ลองมองตาฉัน สมชายก้มลง และทันทีที่มอง ภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไป เขาไม่ยืนอยู่ข้างซากบ้านอีกต่อไป แต่ยืนอยู่ภายในบ้านที่ยังสมบูรณ์ เสียงหัวเราะดังอยู่รอบตัว โต๊ะไม้ยังตั้งอยู่ รูปถ่ายครอบครัวยังแขวนบนผนัง เด็กน้อยยืนอยู่กลางห้อง ไม่ร้องไห้ แต่ยิ้มกว้าง นี่คือความจริงของบ้านหลังนี้ สมชายหันไปเห็นชายคนนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ใบหน้าไม่เกรียม และเต็มไปด้วยรอยแผลลึก ชายคนนั้นพูดเสียงแผ่ว ฉันไม่เคยออกจากบ้านนี้จริงๆ สมชายถอยหลัง หัวใจเต้นแรง ภาพบ้านเริ่มสั่นไหว ไฟลุกโหมขึ้นจากพื้น เด็กน้อยก้าวเข้ามาใกล้ คุณช่วยได้แค่บางคน แต่ไม่ใช่ทุกคน เพราะบางวิญญาณเลือกจะอยู่ สมชายพยายามตะโกน แต่เสียงกลับไม่ออก ไฟล้อมรอบตัวเขา เด็กน้อยยังยิ้ม และพูดเสียงแผ่ว คุณเองก็อาจไม่รอดออกไป ทันใดนั้น ภาพทุกอย่างดับวูบ สมชายลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขายืนอยู่ข้างซากบ้าน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมองเขาอย่างแปลกใจ ชายอีกคนหายไปแล้ว สมชายหันซ้ายขวา แต่ไม่เห็นเด็กน้อย ไม่เห็นใครทั้งนั้น มีเพียงควันไฟและเถ้าถ่าน เสียงกระซิบดังขึ้นในหู เรายังอยู่ที่นี่ สมชายยืนนิ่ง ไม่กล้าขยับ เขารู้แล้วว่า สิ่งที่เขาเจอไม่ใช่ความฝัน บ้านหลังนั้นไม่ได้ถูกทำลายด้วยไฟเพียงอย่างเดียว แต่มันเต็มไปด้วยความลับ และบางสิ่งที่ไม่เคยตาย สมชายยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง ควันไฟยังคงลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า กลิ่นไหม้ติดอยู่ในลมหายใจของเขา หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด เขามองหาชายที่ช่วยออกมา แต่ไม่มีร่องรอยเหลืออยู่ แม้แต่เงาก็หายไป เขามองหาตัวเด็กน้อย แต่รอบตัวเงียบงัน เหมือนไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้น เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเดินผ่านมา คุณยืนคุยกับใคร สมชายสะดุ้ง เมื่อกี้เด็กคนนั้นไง เจ้าหน้าที่มองหน้าเขา ที่นี่ไม่มีเด็กครับ ตั้งแต่เราเข้ามาเราไม่พบใครเลยนอกจากคุณ สมชายชะงัก คำพูดแทงเข้าหัวใจ เขาหายใจติดขัด แต่ผมอุ้มเขาออกมาด้วยตัวเอง เจ้าหน้าที่ยังคงยืนยัน ไม่มีใครเห็นเด็กเลยสักคน สมชายมองไปยังกองไฟ ภาพเด็กน้อยยิ้มบางๆลอยขึ้นมาในใจ และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง เรายังอยู่ เขาเริ่มไม่มั่นใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น คือความจริงหรือเป็นเพียงภาพลวงตา สมชายก้าวเข้าไปใกล้ซากบ้าน เจ้าหน้าที่ร้องห้าม มันอันตรายอย่าเข้าไป แต่สมชายกลับหยุดยืน ตรงหน้าซากประตูที่ไม่เกรียม หัวใจสั่นสะท้าน เหมือนถูกดึงดูดจากบางสิ่งภายใน ทันใดนั้น สายลมแรงพัดผ่าน เถ้าถ่านปลิวว่อนในอากาศ และเงาของเด็กน้อยก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เด็กน้อยมองเขาด้วยสายตาเศร้า คุณจำไม่ได้จริงๆหรือ สมชายใจเต้นแรง ฉันควรจำอะไร เด็กน้อยเดินเข้ามาใกล้ เงาของเขาไม่ปรากฏบนพื้น มีเพียงรูปร่างที่โปร่งแสง คุณเคยอยู่ในบ้านหลังนี้ เด็กพูดเสียงแผ่ว ก่อนที่ไฟจะเผามันจนหมด สมชายสั่นศีรษะ ไม่ฉันแค่ทหารที่ผ่านมาช่วยเท่านั้น เด็กน้อยเอื้อมมือมาสัมผัสแขนเขา ทันใดนั้นภาพในหัวสมชายก็พรั่งพรูออกมา เขาเห็นตัวเองในชุดพลเรือน ยืนอยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้าน เสียงหัวเราะของเด็กดังรอบห้อง รูปถ่ายครอบครัวแขวนอยู่บนผนัง เขาเห็นตัวเองอุ้มเด็กน้อยขึ้นบ่า เห็นรอยยิ้มของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนข้างเขา และเห็นไฟเริ่มลุกจากมุมบ้าน ภาพทุกอย่างถูกไฟกลืน เสียงกรีดร้องดังขึ้น เด็กน้อยตะโกนเรียกชื่อเขา แต่เขาไม่สามารถช่วยได้ ภาพดับวูบ สมชายทรุดลงกับพื้น ดวงตาเบิกกว้าง เด็กคนนั้นคือลูกของฉัน เด็กน้อยยิ้มบาง ฮ่าฮ่า น้ำตาไหลอาบแก้ม ใช่แล้วพ่อ สมชายสั่นไปทั้งตัว หัวใจแทบหยุดเต้น เขาไม่เคยจำได้เลยว่ามีครอบครัว ไม่เคยจำได้ว่าเขาเคยสูญเสียทุกอย่างไปในไฟไหม้ เด็กน้อยเอ่ยเสียงเศร้า เราทั้งหมดจากไปแล้ว แต่พ่อยังคงติดอยู่ระหว่างโลกสองฝั่ง สมชายก้มหน้า น้ำตาไหลพราก เขาเพิ่งเข้าใจว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่เห็นเด็ก ทำไมชายที่เขาช่วยถึงหายไป เพราะทั้งหมดนั้นคือวิญญาณ และเขาเองก็ไม่ใช่คนที่มีชีวิตอีกต่อไป ลมพัดแรงอีกครั้ง ไฟค่อยๆมอดลง เด็กน้อยเดินเข้ามากอดเขา พ่อถึงเวลาที่เราจะไปด้วยกันแล้ว สมชายยืนนิ่ง ทุกความทรงจำถาโถมเข้ามา เสียงหัวเราะในอดีต เสียงกรีดร้องคืนไฟไหม้ และเสียงกระซิบของลูก เขาพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า น้ำตาไหลไม่หยุด พ่อพร้อมแล้ว ทันใดนั้น แสงสว่างวาบขึ้นจากซากบ้าน เปลวไฟดับไปหมดสิ้น เถ้าถ่านถูกพัดหายไปกับสายลม เจ้าหน้าที่ดับเพลิงหันไปมอง และเห็นเพียงความว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของสมชายอีกแล้ว แต่ในความเงียบ เสียงหัวเราะของเด็กยังแว่วอยู่ในลม และเสียงทหารหนุ่มก็ดังปนไปกับสายลม เรากลับบ้านกันเถอะ